เราควรย้ายงานไปที่ทำงานใหม่นะครับที่กดดันกว่าแล้วก็ได้เงินเดือนมากกว่าดีไหมครับพี่เบน ดังนั้นคำตอบในคำถามนี้ของพี่เบนนะครับบอกเลยนะครับว่าไม่มีคำตอบตายตัวครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการที่เราย้ายงานนะครับเป็นสิ่งที่เราตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับก็คือเป็นสิ่งที่เราทำ personal goal career goal ของตัวเราไว้นั่นเองนะครับดังนั้นการที่น้องๆนะครับหรือเพื่อนๆเนี่ยย้ายงานไปที่ทำงานใหม่กดดันกว่าได้เงินเดือนมากกว่านะครับจะต้องตอบโจทย์ตัวเองให้ได้นะครับว่าเราจะย้ายไปเพราะอะไรนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าพี่เบนมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ Personal Career Goal นะครับมีหลายรูปแบบมากมายนะครับบอกเลยนะครับว่า Career Goal ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับอย่างน้องคนนี้เนี่ยถามมาว่าย้ายงานที่ใหม่อ่ะเขารู้อยู่แล้วนะว่าย้ายงานที่ใหม่เงินเดือนมากกว่าความกดดันก็ต้องมากขึ้นด้วยดังนั้นเขารู้อยู่แล้วนะแต่ว่าเขาต้องไปแอบสืบหรือแอบรู้มาจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าจากรุ่นพี่อะไรก็แล้วแต่นะครับว่าที่ทำงานใหม่เงินเดือนดีนะแต่มีความกดดันมากเลยนะครับเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะจะเอาไงดีนะเงินเดือนใหม่ก็อยากได้นะครับอยากได้มากขึ้นนะครับความกดดันก็ไม่อยากได้เหมือนกันแหมมันมันขัดแย้งมันย้อนแย้งกันนะครับดังนั้นก่อนอื่นนะครับมาทำ career personal goal กันก่อนนะครับว่าเฮ้ยเราอยากได้อะไรจริงๆล่ะดังนั้นถ้าเราอยากได้เรื่องเงินชัดเจนนะครับดังนั้นการที่ตำแหน่งงานเงินเยอะนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่มีความกดดันเข้ามานะครับดังนั้นหรือถ้าเขาไม่อยากได้เงินเขาอยากได้งานที่มีความสุขนะครับไม่อยากเป็นเลเวลหัวหน้างานอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่เงินก็จะเป็นเงินที่ไม่ได้เป็นระดับตำแหน่งของหัวหน้างานนั่นเองนะครับดังนั้นไม่มีทางนะครับที่เราจะได้ทั้งสองอย่างดังนั้นตอบโจทย์ตัวเองให้ได้นะครับว่า personal career goal ของเราคืออะไรนั่นเองนะครับเมื่อเราตอบโจทย์ career goal ของเราได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปในทิศทางที่ถูกต้องนั่นเองครับและใน reality นะครับในความเป็นจริงนะครับพี่เบนบอกเลยนะครับว่าในตำแหน่งงานทุกๆตำแหน่งงานนะครับมีความกดดันอยู่แล้วนะครับกลับมาดีกว่าว่าในตัวเราเนี่ยเราจะมีวิธีการรับมือความกดดันในการทำงานได้อย่างไรนั่นเองนะครับเรามีวิธีคลายเครียดอย่างไรเรามีวิธีการรับมืออย่างไรเรามีวิธีการคุมสติตัวเองได้อย่างไรนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นกับลูกค้ากับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้างานนั่นเองนะดังนั้นสำหรับพี่เบนนะครับพี่เบนบอกเลยว่า reality ความเป็นจริงนะครับมันไม่มีการทำอะไรที่มัน balance กันได้หรอก work life balance เนี่ยสำหรับพี่เบนอ่ะมันไม่มีหรอกในความชีวิตจริงนะครับเราจะต้องเลือกนะงานที่เงินเดือนเยอะตำแหน่งงานก็ต้องสูงขึ้นนะครับความเหนื่อยความกดดันก็ต้องมีนะครับงานที่ general job ทั่วไปนะครับที่ทำงานแล้วมีความสุขมีเวลาว่างหลังเลิกงานเยอะมากขึ้นนะครับเราสามารถเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้มากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นงานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เรามีความสุขในเรื่องอื่นนะครับแต่เงินอาจจะไม่พอในสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะครับแล้วก็หาเงินจากในมุมอื่นไม่ว่าจะเป็นการเล่นหุ้นการเทรดหุ้นการสอนพิเศษการสอนกีฬาเพิ่มเติมอันนี้ได้หมดเลยนะครับสุดท้ายนะครับก็ขอให้ตอบตัวเองให้เจอนะว่า career personal goal ของตัวเองเนี่ยคืออะไรนั่นเองนะเมื่อเราตอบเจอปุ๊บเนี่ยจะทำให้เราตอบได้เลยครับว่าเราอยากย้ายงานที่ใหม่เนี่ยจะย้ายหรือไม่ย้ายดีแค่นั้นเองครับถ้าเราตอบตัวเองได้ว่าเราจะพบเจออะไรนะครับเราก็จะพุ่งไป goal ที่ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองครับและถ้าน้องๆคนไหนนะครับสนใจวางแผน personal career goal ของตัวเองนะครับแบบชัดเจนนะครับว่าเราอยากจะไปทิศทางไหนนะครับเราอยากจะวางแผน career ตัวเองอย่างไรนะครับเพื่อที่จะพุ่งไปในทางที่ถูกต้องนะครับใน career ของเราไม่ว่าจะอายุ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ นะครับแล้วก็การทำ personal development plan ด้วยนะครับก็ สามารถดูนะครับรายละเอียดได้ที่นี่เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะ hunterb ดอท คอม นะครับพี่เบนทำเนื้อหาสรุปไว้ให้หมดแล้วนะครับจะได้ไม่หลงทางไม่เสียเวลากันนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนอย่ากลัวการย้ายงานนะครับการย้ายงานเป็นเรื่องปกตินะครับขอให้ทุกคนย้ายงานไปจนกว่าจะเจอสิ่งที่ตนเองตั้งโกไว้คาดหวังไว้แล้วก็เมื่อเจอแล้วปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะทำงานอย่างมีความสุขในอาชีพนั้นๆนั่นเองครับ